ไปดูเรื่องของงูกันหน่อยค่ะ ที่จังหวัดกระบี่นะคะ ช่วงนี้ภาคใต้งูเยอะนะพี่เอ็กซ์โดยเฉพาะงูจงอางนะคะ
อืม บองหลา
ใช่ค่ะมีร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ เจ้าของร้านเนี่ยเขาเจองูที่ยาวเกือบ 4 เมตรค่ะ เข้าไปหลบซ่อนในห้องน้ำของร้านนะคะ ที่ร้านอาหารในอำเภอคลองท่อมเลขที่ 11/7 หมู่ที่ 8 ตำบลคลองท่อมใต้ ที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ค่ะ เจ้าหน้าที่มูลนิธิประชาสันติสุขคลองท่อมได้รับแจ้งจากนายกิติสันกิจค้าเจ้าของร้านเนี่ยว่ามีงูจงอางตัวใหญ่ ไปหลบซ่อนอยู่ข้างชักโครกในห้องน้ำคือเจ้าของร้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเขาน่ะเปิดห้องน้ำทิ้งไว้ไงพอจะไปเข้าห้องน้ำปรากฏว่ามีงูจงอางตัวใหญ่ไปนอนรออยู่ค่ะ
อืม
ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยมาจับนะคะ แล้วก่อนหน้านี้เขาเคยเล่าให้ฟังว่า มีงูเข้ามาแล้วหนึ่งตัวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่าตัวเขาจะเล็กกว่านี้เขาก็เลยจับเองได้แล้วก็นำไปปล่อย
อืม
แต่รอบนี้ปรากฏว่ามาตัวนี้แหละใหญ่กว่าเดิม เขาก็เลยเชื่อว่า
อืม
เอ๊ะ น่าจะเป็นคู่ของมันที่ตามหากันหรือเปล่าว่าอย่างนั้น
อ๋อ
ครั้งที่แล้วจับเองเพราะว่าตัวเล็กกว่านี้ไง
คือ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเจออีกอย่าจับเองนะฮะ
ใช่
เออ
งูจงอางตัวนี้ยาวประมาณ
โอ้โห
3.9 เมตรนะคะ หนักเกือบ 10 กิโลกรัม เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงกว่าจะจับออกมาได้ เพราะเขาก็ต่อสู้ด้วย
เออโอ้โห
โอ้ตัวยาวตัวใหญ่เลยนะคะ
ตัวใหญ่มากฮะ
ค่ะ
โอ้น่ากลัวนะฮะ
ข่าวจบแล้วอย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะ